สวัสดีจ้า FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่จ้า วันนี้แม่ติ๋วพามากินไส้กรอกวุ้นเส้น หรือไส้กรอกเขาเนาะค่ะเนาะ อร่อยอร่อยจ้าร้อนๆเลยจ้าอบออกมาร้อนๆเลยนะคะ10 บาทค่ะ10 บาท ชิ้นละ10 บาทเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ จ้ามี6ชิ้นค่ะ60 บาทนะคะ แล้วก็มีขิงดอง มีพริกสดพริกขี้หนูสดเขียวๆนะคะ นี่น้ำจิ้มจ้าถ้วยหนึ่งผักเราก็มีกะหล่ำปลีแตง แล้วก็สะระแหน่ผัก สะระแหน่ต้นแล้วก็ผักอะไรเนาะใบไผ่ผักไผ่ผักอะไรผักแพรวโอ้ยยายติ๋วก็เอิ้นบ่เป็นจ้า มาเด้อค่ะเด้อมาแซ่บๆนำกันจ้าโอ้ยยายติ๋วอยากให้เห็น อยากอ้างเบิดสู่อันสู่แนว จ้า มาเด้อค่ะเด้อโอ้ก่อนอื่นขนม2 เม็ดจ้า ยายติ๋วกินแทนข้าวเลยเด้อค่ะเด้อ ยายติ๋วกินแทนข้าวเลยจ้าเป็นอาหารมื้อเย็นนะคะ มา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  ยื้อเอากระติกนะคะ บ้านยายติ๋วนะคะ กินใส่กระติกอย่างนี้นะคะ ตั้งแต่มีโควิดค่ะ ของใครของมันนะคะ ไม่กินร่วมกันค่ะ อยู่บ้านเดียวกันก็ไม่กินร่วมกันนะคะ น้ำ จ้ะเฮ็ดจังไดเนาะมันฮ้อนฮ้อนดิจ้ะยายติ๋วอันนี้ลูกสาวซื้อมาไว้แล้วยายติ๋วเอามาอุ่นเด้อค่ะเด้อ มาค่ะมา คำแรกแหกมัน ลองดูลองดู ขิง ดอง พริก แพรว เห็นไหมคะ วุ้นเส้น เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ ข้าวน้อย หอม มาจ้ะมา มากินน้ำยาย แกง เสริม เผ็ดหน่อยหนึ่ง อยู่อังมังเลย <laughs> แขวกกบ่มี ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกกำลังใจ ทุกคำติชมนะคะแม่ติ๋วไม่โกรธนะคะ ชื่อซองเพิ่นภาษาอังกฤษจ้ะ เพิ่นมาชมยายติ๋ว กินไข่ห้างๆยายติ๋วเลยปักหมุดขึ้นไว้ให้เรา ยายติ๋วก็ขอบคุณเรา ยุง บ่แม่นไรแมงวันนะจ๊ะยุง <laughs> แซ่บมากแซ่บมาก พี่น้องจ๋า มันร้อน แซ่บ อยู่แถวบ้านเฮามีน้ำจิ้มให้พร้อมนะจ๊ะ ต้องได้ใส่กำบัง มันร้อน สะระแหน่ต้น 1 2 3 4เบิดพริก4เม็ด ไม้ที่สอง แซ่บ ฮื้อบ่แม่นฮื้อหยังเลยจ้ะ ฮื้อฮ้อน <laughs> ร้อน ข้าวมีนิดเดียวจ้ะ นอกนั้นวุ้นเส้นกับหมู กินข้อนี้ก็สิอิ่ม มันสิยาวเนาะ ยายติ๋วขอจบคลิปจ้ะ ยายติ๋วก็จะกินพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ สองข้อก็อิ่มพอดีละจ้ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจด้วยค่ะเด้อ มากินไส้กรอกกับยายติ๋วจ้า มา มาค่ะมา หยิบเอา หยิบเอาจ้า